ได้ยินมาว่าร้านนี้เด่นเรื่อง custom เรื่องแรงเรื่องสวยการ custom เนี่ยคืออะไร
การ custom เนี่ยในมุมของทางร้านเนี่ยมองถึงเรื่องการทำสเปคที่ปรับเปลี่ยนได้ทุกส่วนตามใจเราตามการใช้งาน ถ้าอย่างเช่นในงบประมาณที่เท่าๆกันถ้าเป็นคอมเซ็ตเราอาจจะไม่ได้สามารถเปลี่ยนได้ทุกชิ้น หรือปรับสเปคได้ไม่ทุกๆส่วนการจัดสเปค custom ของทางร้านเนี่ยมันสามารถเลือกปรับได้ทุกส่วนเลย
แล้วถ้าผมเลือกมา custom กับพี่ มันจะแตกต่างกับผมไปซื้อคอมเซ็ตยังไง
เป็นเรื่องของตัวสเปคที่เราสามารถเลือกได้ดั่งใจจริงๆ ยกตัวอย่างเช่นสมมติงบประมาณเท่ากัน ถ้าประกอบคอม50,000 สามารถเขียนสเปคคร่าวๆได้เป็นแบบ i5 Gen 13 สักตัวหนึ่ง13400 13500 เมนบอร์ด B760 DDR4 DDR5 อันนี้ขึ้นอยู่กับว่างบประมาณเท่าไหร่ชอบแบบไหน เราสามารถเลือกได้สีขาวสีดำแรมมีไฟไม่มีไฟแรมขาวแรมดำทุกๆ อุปกรณ์เนี่ยมันก็จะมีให้เลือก SSD M2 เนี่ยขนาดเท่าไหร่ หรือว่าจะใช้กี่ตัว power กี่วัตต์เผื่ออนาคตไหมอย่างเมื่อกี้ที่ยกตัวอย่างงบประมาณ 50,000เนี่ยหลักๆก็จะยืนพื้น i5 Gen 13 1415 แล้วก็บอร์ด B760 แรม DDR5 32 กิกการ์ดจอเป็น 4070 power 750 วัตต์เงี้ย M2 1 T ได้น้ำเปิด 2 ตอนเคสสวยๆ สักตัวหนึ่งเทียบว่าเราก็ได้คอมถูกใจหน้าตาสวยได้ ถ้า custom เนี่ยมันสามารถเปลี่ยนได้หมดเลย งบประมาณที่เท่าๆกันนะ เราสามารถที่จะเน้น CPU และลดการ์ดจอก็ได้ บางคนมองว่าการ์ดจอไม่ค่อยได้ใช้เนี่ยอัด CPU ขึ้นไปเป็น i7 ได้เหมือนกัน งบประมาณที่ตั้งมาเนี่ยมันจะ custom ได้ละเอียดเลย เปลี่ยนแปลงได้หมดเลย จัดที่นี่นะ ต่างกับที่อื่น ช่วงนี้เราจะมีโปรโมชั่นเรื่อยๆในเรื่องของของแถมสำหรับคนที่จัดคอมงบประมาณ 50,000 บาทขึ้นไป ซึ่งของแถมทุก ๆ เครื่องไม่ได้มีค่าประกอบประกอบเสร็จแล้วก็ลง Windows Software ตรวจเช็คทุกเครื่อง ช่วงเปิดร้านใหม่ช่วงนี้ก็จะมีเสื้อด้วยจะเป็นเหมือนตัวที่ใส่อยู่เลยค่าดีงานดี ที่แถมเพิ่มเติมเนี่ยก็จะเป็นเรื่องของงบประมาณเครื่องที่สูงหน่อย พวกทำชุดน้ำระบบเปิดด้วยจะมีแถมเป็นสายถักจาก Galaxy SSD 2.5 แถมให้ ทักมาหน้าเพจเลยใต้คลิปนี้ได้เลยครับ